สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวอุดรพามาอัปเดตกระถิน หมากกระถินน้อยๆ ของสาวอุดรอยู่ในบ้านเด้อจ้า อัปเดต อัปเดตจ้า อัปเดตกระถิน โทษเด้อจ้า มัน <laughs> พาเข้าบ้านมันสูงเนาะจ้ะเนาะ นี่สาวอุดรเฮ็ดลงมาต่ำๆ เด้อจ้ะเด้อ กระถินน้อยสาวอุดร นี่จ้ะ นี่ยอดก็กำลังป่งจ้ะ กำลังป่งยอด ตอนเอาเข้าบ้าน ยอดเก่ากะ ซุมเก่าก็ตายไปนะจ๊ะ นี่ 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 ยอดที่มันตายไป ซุมนี้ก็ขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่หมากจ้ะ หมากกระถินของสาวอุดร นี่จ้ะ มันก็ขึ้น ค่อยลงซาๆ เนาะ นี่จ้า <laughs> นับเบิ่งก็ได้บ่พอ 30 หมากดอกจ้ะ นี่เนาะ ค่อยๆ ลงมา มันจะลงมาถึงเหง้าผักกระถิน นี่ก็มีอีกจ้ะนี่ นี่ เพิ่งจับได้บ่โดน ตอนอยู่ข้างนอกบ่จับเด้อจ้ะ ตอนอยู่ข้างนอกเป็นดอกเป็นหยังงาม แต่ว่ากลางคืนมามันหนาวจ้ะ บ่เป็นหมาก นี่จ้ะ นี่ก็เป็นหมากเนาะพี่น้อง นี่ นี่ ให้เบิ่ง อันนี้มื้อนั้นสาวอุดรมาตำ หมากนี่ใหญ่แล้วแต่สาวอุดรตำขาดเคิ่ง นี่แหละจ้ะ เพิ่นก็กำลังออกดอกใหม่อยู่ เบิ่งพี่น้องเป็นแฝด ดอกแฝด <laughs> โอ้ย เมื่อกี้สาวอุดรตำมันนี่ หักแล้วจ้ะ หักแล้วนี่ หักแล้วจ้ะ เพิ่นกำลังเป็นขึ้นอยู่ก็มีจ้ะ เป็นดอก แล้วก็เป็นกำลังอันนี้ ฝั่งนี้ก็มีอีกเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้ก็ไอ้กระถินกระถางสามกระถางจ้ะนี่ ฝั่งนี้ก็มีอีก แต่ว่าก็ทางนี้มันน้อยเนาะจ้ะเนาะ หมากก็มีเด้อจ้ะเด้อนี่ หังบ่ทันใหญ่ น้อยๆ อยู่ นี่จ้ะ ฝั่งนี้กระถินน้อยสามกระถางคือกัน น้อง นี่จ้ะ ยอดก็ตัดกินได้แล้ว แต่ว่าสาวอุดรก็รอให้ยอดขึ้นอีกจักหน่อย นี่จ้ะ พาเบิ่งสวนอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้อง สวนอยู่ข้างนอกตอนนี้รู้สึกว่าบ่มีหยังงามจักแนว อุ้ยหนาวอยู่ตอนนี้ นี่จ้ะ พริก พริก พริกแดงแล้วก็มี เก็บกินสิหมดแล้วจ้ะ นี่ พริก สาวอุดรตัดไปให้ลูกสาวสามช่อ นี่จ้ะ นี่ ตัดไปให้ลูกสาวสามช่อ นี่จ้ะ พริกก็สิหมดแล้ว สาวอุดรกินบ่อย กินเกือบทุกมื้อ หมดแล้วจ้ะ เบิ่งพี่น้อง วิวข้างนอก ฝั่งนี้ก็เป็นจั่งซี้แล้วจ้ะ สาวอุดรเก็บแล้ว เก็บระบงระเบียง แต่ว่าก็บ่ได้ทำความสะอาดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ มันก็ยังพอมีอันนั้นอันนี้แหน่จักหน่อย นี่จ้ะ นี่จ้ะ โตย่างก็บ่ทันได้เอาแนวมาคลุม กะว่าสิย่างอีกว่าซั่นเด้ เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนจ้ะ เสียงแจ้วแจ้วกัน นี่ พี่น้อง มันสิแก่บ่ มันหลายคัก มะเขือเทศจ้ะ ใบเก่า ใบเหี่ยวหมดแล้ว นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง ตายเบิดแล้ว เนี่ย ตายเบิดแล้วจ้ะ เอาออกมาข้างนอก ตะไคร้ก็ยังงามอยู่ เบิ่งบักพริก ใบเหี่ยวต้นสิตายหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ สะระแหน่ก็พอได้เล็มใส่ลาบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งซอยกัน บ่ได้กินแล้วจ้ะ เน่าแล้ว เป็นหมากเน่าแล้ว นี่จ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ ยังพอสิได้กิน ต่อไปพุ้น บักบวบจ้ะ บ่ได้กินดอก เพิ่นก็ทนทนเนาะพี่น้องเอ้ย ระวังพี่น้อง เบิ่ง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  หมากบวบ เป็นตาอีโตนเนาะจ้ะเนาะ หนาวมาแล้ว เพิ่นก็อยากเป็นหมาก เบิ่งแหน่พี่น้อง มาลุ้นซอยกันว่ามันสิใหญ่บ่ คือสิบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่บักเขือก็ตายแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ เหลืออยู่แค่นี้แหละจ้ะ พาเข้าบ้าน ไปเบิ่งบ่าว Swiss กินข้าว สาวอุดรเฮ็ดแนวกินไว้แล้ว เตรียมตัวเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่เข้าบ้านมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับ
โอ้ย ไม่รู้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวพาไปดู พี่น้อง เจ้าของบ่ขึ้นเด้อจ้ะมื้อนี้ ขึ้นแล้วมื้อคืนนี่ ขึ้น StreamYard ได้ 3 ชั่วโมง เฝ้าเพิ่นอยู่จ้ะ สาวตื้อกับพี่ไล โอ้ย กล้อง ทานให้อร่อยนะคะบ่าว Swiss สาวอุดรก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็สิฟ้าวกินข้าวจ้ะเบิ่งอาหารบ่าว Swiss
หมู
ลามซอส
กับ
ลามซอส ลามซอส <laughs> กับพาสลีย์จ้ะ ลามซอส
เห็ด
brown sauce แล้วก็ใส่เห็ด Pfifferling เฮ้ยเห็ด Steinpilz
อืม
นี่จ้า
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเพิ่นบอก นี่พาไปเบิ่งหน้าตาอาหาร นี่จ้ะ นี่สาวอุดรย่างเนื้อแล้วก็เอาใส่น้ำซอสเลยเนาะจ้ะเนาะมันจะได้รสชาติกลมกล่อมนี่จะซอส นี่ นี่จ้ะเห็ดแห้งเห็ดเผิ่งบานที่สาวอุดรอบแห้งอะจ้ะเราก็แช่แข็ง เอ้ยไม่ใช่เราก็เฮาก็ต้มน้ำแช่ให้มันนุ่มจักหน่อย นี่จ้ะ นี่แล้วก็เพิ่นก็มีนี่จ้ะพาสลีย์นี่อาหารของสาวอุดร นี่จ้าบวยบักอือพี่น้องบวยบักอือ <laughs> สาวอุดรกินกับสิกินข้าวมีแก้วแก้วกับหุงข้าวเจ้า พี่น้อง กับต้มไข่ อันนี้สาวอุดรบ่กินเลยจ้ะบ่มักบ่มัก กินหุงข้าวไว้แล้วแล้วก็แก้วกับผักเนาะจ้ะเนาะกับต้มไข่ โอเคจ้าอ้าวคือเหมือนแต่สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี นี่ผักจะล้างผักไว้แล้ว สวัสดีค่ะบ่าว Swiss บ่าว Swiss สวัสดีค่ะ
ครับ
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณฝาก
ขอบคุณครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ